ดร.ณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านณัฐิยา เตตยสุภา อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ท่านผู้บริหารระดับสูง ทั้งจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ กับผมในนามของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะได้มีโอกาสลงนาม MOU ในความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ซึ่งเรียกว่า DPROM นะครับ กับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งเราเรียกว่า FTI ในวันนี้ ผมเรียนนะครับว่าเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าอุตสาหกรรมไทยอยู่ในช่วงที่มีความท้าทาย และ